ตัวอย่างโจทย์ข้อที่ สิบสาม โจทย์ข้อนี้บอกว่าขว้างก้อนหินหนักเท่ากันจากตำแหน่งเดียวกัน ขีดเส้นใต้ครับ โจทย์บอกว่าความเร็วต้นที่เขาขว้างเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ นะโจทย์ก็บอกต่อไปว่าแต่ละก้อนเนี่ยตกที่ตำแหน่ง A B C D ดังรูปครับเอามาดูที่รูปตรงนี้ นะตอนแรกเนี่ยจุดตรงนี้คือจุดที่เขาขว้างก้อนหินนะครับเขาขว้างทั้งหมดสี่ครั้งเนี่ยตอนขว้างแต่ละครั้งความเร็วมันไม่เท่ากันนะครับเอาขว้างครั้งแรกเนี่ยเป็นเส้นทางเดินสีเขียวมาตกที่ A นะครั้งที่สองเส้นทางเดินสีม่วงมาตกที่ B แล้วก็ครั้งที่สามที่ C แล้วก็ครั้งที่สี่ที่ D แบบนี้ครับ นะ โจทย์เขาอยากรู้ว่า ก้อนหินที่ตกตำแหน่งใดใช้เวลาลอยในอากาศเนี่ยนานที่สุด เออ คิดยังไงดีโจทย์ข้อนี้ นะค่อนข้างแปลกๆนิดหน่อยเนาะไม่เหมือนข้อที่ผ่านมานะครับ ไม่ให้ค่าไม่ให้ข้อมูลอะไรมาเลยที่เป็นตัวเลขเนี่ยมีแต่ภาพอย่างเดียว อ่ะทำไงดีครับ ก็ถ้าเป็นพี่พี่ทำแบบนี้แล้วกันก็ ก่อนอื่นเราต้องกำหนดก่อนว่าเวลาเราจะคำนวณเรื่องโพรเจกไทล์เนี่ยเราให้ตรงไหนเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะคำนวณและตรงไหนเป็นจุดปลายนะครับในข้อนี้เนี่ยพี่ให้จุดเริ่มต้นที่เราจะคำนวณคือจุดที่เราโยนวัตถุแล้วก็จุดปลายคือตำแหน่งสูงสุดนะครับตำแหน่งสูงสุด นะเราจะมาดูว่าตอนที่มันเคลื่อนที่จากตรงนี้มาถึงตรงนี้มันใช้เวลา t เท่ากับเท่าไหร่และจะเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างแต่ละ ครั้งที่โยนนะมาดูข้อมูลครับเรารู้ข้อมูลอะไรของจุดเริ่มต้นบ้างครับ uy รู้ไหม นะไม่รู้นะครับแถมโจทย์ยังบอกอีกว่าความเร็วต้นไม่เท่ากันดังนั้น uy เราไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เลยนะ ต่อมานะครับเรามาดูจุดปลายเรารู้ไหม vy มีค่าเท่าไหร่ ต้องรู้นะครับจุดสูงสุดของการเคลื่อนที่ vy มีค่าเท่ากับศูนย์นี่คืออันนึงที่เรารู้แน่ๆนะครับรู้อะไรอีก นะแน่นอนตลอดการเคลื่อนที่เรารู้ว่าความเร่งในแนวแกน y มีทิศลงขนาดสิบเมตรต่อวินาทียกกำลังสองครับ อ่ะมีรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับใบ้ให้ดูจากในรูป ที่พอจะเอามาเปรียบเทียบกันได้เนี่ย สิ่งที่รู้คืออะไรรู้ไหมเรารู้ความสูงตรงนี้ครับว่ามันขึ้นไปได้สูงสุด เอส วาย max เท่าไหร่นะ อ่ะโอเคนะครับต่อมาเดี๋ยวเราก็เราจะมาเลือกสูตรที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยเรารู้ S รู้ V รู้ A รู้ T จะคำนวณหา T ครับใช้สูตรไหนครับ S V A T นะก็เป็นสูตรที่สี่นะครับสูตรนี้ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเนาะเอามาลองใช้ดูครับ S เท่ากับ วี ที ลบหนึ่งส่วนสอง เอ ที กำลังสอง น้องๆสามารถสั่งซื้อเอกสารประกอบการเรียนใน YouTube สอบถามเรื่องเรียนพิเศษและคอร์สเรียนต่างๆได้ที่ ไลน์ Yuzututor นะครับหรือจะติดต่อมาที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ก็ได้นะ ต่อมาก่อนแทนค่าอย่าลืมกำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางครับ ข้อนี้พี่ให้ทิศขึ้นเป็นบวกและทิศลงเป็นลบมาแทนค่าครับ sy sy ทิศไหนครับ ทิศขึ้นเป็นบวกนะ ขนาดของมันคือ sy max ก็แทนไปครับ sy max เท่ากับ ต่อมา vy คูณ t vy เป็นศูนย์ครับ ก้อนนี้เป็นศูนย์ทั้งก้อน ต่อมาครับลบหนึ่งส่วนสอง ay คูณ t ยกกำลังสองเนี่ย ay ทิศไหน ay ทิศลงนะครับ ลงพี่ให้เป็นลบนะ พี่แทนเครื่องหมายเลยนะ ลบคูณกับลบของ ay ตรงเนี้ย ลบข้างหน้าตรงเนี้ยคูณกับลบ ay เนี่ยมันก็เป็นบวก ดังนั้นก็เป็นหนึ่งส่วนสองคูณสิบแล้วคูณกับ t ที่เราอยากจะรู้ยกกำลังสองครับนะสิบหารด้วยสองเหลือห้านะครับ แล้วก็ย้ายลงไปหารก็เป็น sy max ส่วนห้าเท่ากับ t ยกกำลังสอง อยากจะหา t ก็ใส่ square root ทั้งสองข้างของสมการนี่ก็จะได้ t เท่ากับ root sy max ส่วนห้าแบบนี้ เวลาที่เราคำนวณได้มาเนี่ยมันคือเวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ตั้งแต่โยนไปจนถึงจุดสูงสุด แต่ว่าโจทย์เขาอยากรู้เวลาที่มันลอยในอากาศทั้งหมดอะตั้งแต่โยนจนถึงตกลงมาที่พื้นครับ ดังนั้นเวลาทั้งหมดคำนวณยังไงครับ ก็เนื่องจากเวลาขาขึ้นต้องเท่ากับเวลาขาลงดังนั้นเราก็คูณสองเข้าไปเนาะดังนั้นเวลาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มโยนจนตกถึงพื้นก็เท่ากับสองคูณกับเจ้า t ตัวนี้ก็จะได้อันนี้นะครับอันไหนลองดูซิเวลาทั้งหมดที่เขาเคลื่อนที่เนี่ยค่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวแปรอะไรครับสองนี่เป็นตัวเลขไม่เกี่ยวนะห้านี่ก็เป็นตัวเลขนะมันขึ้นอยู่กับอะไรอย่างเดียวครับ ขึ้นอยู่กับ sy max อย่างเดียวนะดังนั้นสรุปนะครับเวลาที่วัตถุใช้ในการเคลื่อนที่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสูงสูงสุดที่มันเคลื่อนที่ไปได้อย่างเดียวนะไม่ขึ้นกับความเร็วต้นเลยนะครับ ดังนั้นแปลว่าอะไรล่ะแปลว่ายิ่งสูงมันก็ใช้เวลายิ่งลอยนานในอากาศนะครับดังนั้นดูซิอันไหนสูงสุด B สูงสุดรองลงมาเป็น A แล้วก็รองลงมาเป็น D แล้วก็รองลงมาเป็น C นะครับนะดังนั้น ที บี มากกว่า ที เอ มากกว่า ที ดี แล้วก็มากกว่า ที ซี ดังนั้นนานที่สุดก็ต้องเป็น B นะครับตอบข้อสองช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ติด้วยนะครับขอบคุณครับ